ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลสอง เอเวอร์ตันหนึ่ง กราเฟนแบร์กเด่นสุดตัดเกรดแข้งหงแดง ลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์ สล็อตเก็บชัยห้านัดติดพรีเมียร์ลีกหลังเชือดเอเวอร์ตันสองต่อหนึ่งศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้กราเฟนแบร์กยิงบวกจ่ายเอกิติเก้ซัดเพิ่มก่อนตัดเกรดแข้งหงแดงครบทุกตำแหน่ง ลิเวอร์พูลเก็บชัยห้านัดรวดในพรีเมียร์ลีกหลังเปิดบ้านเชือดเอเวอร์ตันสองต่อหนึ่งในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้โดยไรอันกราเฟนแบร์กโดดเด่นสุดยิงเปิดทางตั้งแต่นาทีที่สิบและแอสซิสต์ให้อูโก้เอกิติเก้ซัดหนีห่างแม้เอเวอร์ตันไล่ตีไข่แตกจากอิดิซ่ากานาเกแต่หงแดงยังปิดเกมได้เก็บสามแต้มพร้อมศักดิ์ศรี ว่าแล้วมาตัดเกรดนักเตะหงแดงแต่ละคนในชัยชนะนัดนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ผู้รักษาประตูอลิสซอน เบเกอร์หกคะแนนไม่เจองานยากมากนักนอกจากจังหวะเสียประตูให้อิดิซ่ากานาเกในครึ่งหลัง กองหลังคอเนอร์แบรดลีย์หกคะแนนดวลกับแจ็คกรีลิชได้อย่างดุเดือดแม้มีจังหวะพลาดบ่อยในครึ่งหลังจนทีมเสียประตูอิบราฮิมาโกนาเต้หกคะแนนจัดการเกมรุกตรงกลางของเอเวอร์ตันได้ดีแต่ความกดดันหลักมาจากริมเส้นเฟอร์กิลฟานไดค์เจ็ดคะแนนคุมเกมรับได้แน่นอนแม้ทีมเสียคลีนชีตแต่ยังเป็นผู้นำในแนวรับมิลอส เคอร์เคซหกคะแนนไม่หวั่นบรรยากาศดาร์บี้มีทั้งช็อตสำคัญเคลียร์บอลท้ายเกมและความผิดพลาดเล็กน้อยในประตูที่เสีย กองกลางไรอันกราเฟนแบกเก้าคะแนนฮีโร่ของเกมยิงลูกสุดสวยให้ทีมนำก่อนถวายพานให้อูโก้เอกิติเกซัดเม็ดสองฟอร์มระดับมาสเตอร์คลาสโดมินิกโซโบสไลเจ็ดคะแนนได้อิสระเติมเกมรุกมีส่วนร่วมกับจังหวะประตูที่สองของทีมอเล็กซิสแมค อัลลิสเตอร์หกคะแนนครึ่งแรกเล่นได้เด่นแต่ครึ่งหลัง drop ลงและถูกเปลี่ยนตัวออกกองหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์แปดคะแนนแอสซิสต์สุดสวยให้ไรอันกราเฟนแบกยิงประตูแรกสร้างโอกาสต่อเนื่องทั้งเกมอูโก้เอกิติเก้แปดคะแนนพิสูจน์คุณค่าในเกมดาร์บี้ซัดประตูสำคัญพาทีมหนีสองต่อศูนย์ฟอร์มมั่นใจเต็มที่โกดี้กัคโปหกคะแนนเจอปัญหาจังหวะเข้าทำไม่สร้างอันตรายมากนักตัวสำรองเคอร์ติสโจนาทีที่หกสิบเอ็ด หกคะแนนพยายามช่วยคุมเกมแดนกลางแต่ยังไม่สามารถพลิกจังหวะได้มากฟอร์เรนเวียตนาทีที่หกสิบเอ็ด หกคะแนนมีลุ้นทำประตูแรกในลีกแต่ถูกเจมส์ทาคอฟสกี้บล็อกได้อเล็กซานเดอร์ อิซัคนาทีที่หกสิบเจ็ด เจ็ดคะแนนลงมาสร้างสีสันมีจังหวะปั้นเกมสวยๆให้โมซาลาห์ รุกเด็ดรับแกร่งส่องฟอร์มสุดโหดไรอันกราเฟนแบกเกมลิเวอร์พูลเชือดเอเวอร์ตันสัมผัสบอลหกสิบเก้าครั้งเอาบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายแปดครั้งชนะการดวลเจ็ดครั้งช่วยทีมแย่งบอลกลับมาครองเจ็ดครั้งเข้าสกัดแย่งบอลสำเร็จห้าครั้งยิงหนึ่งครั้งสร้างโอกาสหนึ่งครั้งประตูหนึ่งลูกแอสซิสต์หนึ่งครั้งเรตติ้งจาก ฮูสกอร์ ดอท คอม แปดจุดห้า ทั้งนี้กราเฟนแบกทำสถิติเป็นแข้งลิเวอร์พูลอายุน้อยสุดที่ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ยุคพรีเมียร์ลีกและฟอร์มในเกมนี้ถือเป็นการยืนยันให้เห็นอีกครั้งว่าเขาคือหนึ่งในแข้งกำลังสำคัญที่หงแดงยุคกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตขาดไม่ได้ สคอก้ารายงานสถิติอูโก้เอกิติเก้ปะทะเอเวอร์ตัน หกสิบเจ็ด นาทีในสนาม ชนะการดวลบอล เจ็ด ครั้ง แท็กเกิลชนะ สี่ต่อ สี่ ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนะการครอบครอง สี่ ครั้ง เคลียร์บอล สาม ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง สาม ครั้ง ดวลบอลชนะ สอง ครั้ง โอกาสยิง สอง ครั้ง ยิงเข้ากรอบ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง ประตู ห้า เกมที่ผ่านมาในลีกแทบที่จะไม่ต้องพิสูจน์อะไร และปรับตัวอะไรเลยจริงๆมันดูราวกับว่าเอกิติเก้นั้นเล่นกับทีมลิเวอร์พูลมานานแล้ว เพราะดูยังไงยังไงเขาก็เข้าระบบได้เป็นอย่างดี และดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเลยทีเดียว ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ของลิเวอร์พูลโดยคาวสเบิร์กไรอันกราเฟนแบร์กคว้ารางวัลคาวเบิร์ก Player of the Match ของลิเวอร์พูลเป็นครั้งที่ สาม ติดต่อกัน กองกลางชาวดัตช์ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องด้วยบทบาทสำคัญในการช่วยให้หงส์แดง เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตัน สองต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงเที่ยงวันเสาร์ที่ผ่านมา กราเฟนแบร์กเบิกสกอร์แรกให้ทีมได้อย่างเฉียบคมในนาทีที่ สิบ ก่อนจะจ่ายบอลให้อูโก้เอกิติเก้ยิงประตูที่ สอง ในช่วงครึ่งแรก เช่นเดียวกับเกมพบเบอร์ลี่และแอตเลติโกมาดริดมิดฟิลด์หมายเลข สามสิบแปด ของทีม ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจากแฟนบอลในโพลของแมตช์เซ็นเตอร์หลังจบเกม อันดับผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งแมตช์ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก จนถึงตอนนี้ สาม รางวัลไรอันกราเฟนแบร์ก สอง รางวัลโดมินิกโซโบชไล หนึ่ง รางวัลอูโก้เอกิติเก้ ซาลาห์จ่อขึ้นเบอร์หนึ่ง ท็อป แปด ผู้เล่นที่ทำประตูบวกแอสซิสต์กับทีมเดียวมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกหนึ่งแอสซิสต์จากเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเชือดเอเวอร์ตัน สองต่อหนึ่ง เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ทำให้ตอนนี้โมฮัมเหม็ดซาลาห์มีส่วนร่วมกับการทำประตูในพรีเมียร์ลีกให้หงส์แดงไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูก และนี่คือ แปด อันดับแรกนักเตะที่ทำประตูบวกแอสซิสต์กับทีมเดียวมากสุดในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก หนึ่งเวนรูนี่แมนยูสองร้อยเจ็ดสิบหก สองโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลิเวอร์พูลสองร้อยเจ็ดสิบสี่ สามไรอันกิกแมนยูสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สี่แฮร์รี่เคนสเปอร์สองร้อยห้าสิบเก้า ห้าเธียรี่อองรีอาร์เซนอลสองร้อยสี่สิบเก้า หกแฟรงค์แลมพาร์ดเชลซีสองร้อยสามสิบเจ็ด เจ็ดเซคิโออาเกโรแมนซิตี้สองร้อยสามสิบเอ็ด แปดสตีเวนเจอราร์ดลิเวอร์พูลสองร้อยสิบสอง มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นสำหรับการก้าวขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของซาลาห์เพราะลูนี่เลิกเล่นไปแล้วและในชาร์ตนี้ก็มีแค่เขากับเคนเท่านั้นที่ยังเล่นอยู่ ซึ่งในรายหลังปัจจุบันค้าแข้งที่เยอรมนีกับบาเยิร์นมิวนิก ปฏิกิริยาจากไรอันกราเฟนแบร์กผมเล่นได้อย่างอิสระมากขึ้นและผมมีความสุขมากจริงๆไรอันกราเฟนแบร์กอธิบายถึงความอิสระที่เพิ่มมากขึ้นในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาทำผลงานได้โดดเด่นในเกมที่เอาชนะเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากองกลางรายนี้ทำได้ทั้งยิงและจ่ายช่วยให้หงแดงเอาชนะทอฟฟี่สีน้ำเงินไป สองต่อหนึ่ง ที่แอนฟิลด์พร้อมกับยืดสถิติชนะรวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็น ห้า นัดติดต่อกันกราเฟนแบร์กเป็นผู้ทำประตูแรกของเกมด้วยการจบสกอร์อย่างสวยงามจากการผ่านบอลของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก่อนจะจ่ายทะลุช่องให้อูโก้เอกิติเก้ยิงประตูที่สองของเจ้าบ้านในครึ่งหลัง หลังเกมจบลงด้วยชัยชนะที่ตึงเครียดในครึ่งหลังกราเฟนแบร์กได้ให้สัมภาษณ์ข้างสนามกับ ที เอ็น ที Sport โดยกล่าวถึงความรู้สึกและประสบการณ์ในเกมดังกล่าวเกี่ยวกับความรู้สึกในการยิงประตูได้ในเกมดาร์บี้ผมมีความสุขมากที่ยิงประตูได้ฤดูกาลที่แล้วผมทำประตูได้ไม่มากเท่าไหร่เพราะงั้นการยิงได้ครั้งนี้ก็ทำให้ผมดีใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แบบนี้เกี่ยวกับเทคนิคและจังหวะการเล่นก่อนยิงประตูพวกเรารู้ดีว่าถ้าโมซาลาห์ได้บอลเขามีความสามารถในการจ่ายบอลที่สุดยอดมากพวกเรารู้ว่าถ้ามีใครอยู่ด้านบอลเขาต้องวิ่งทะลุไปและพื้นที่ว่างก็จะเกิดขึ้นด้านหลังผมเห็นจังหวะนั้นเลยวิ่งทะลุไปด้านหลังแล้วผมก็จัดการมันได้ เกี่ยวกับการชนะในบ้านสองนัดติดต่อกันกับแอตเลติโกมาดริดและเอเวอร์ตันใช่ครับผมดีใจมากกับสิ่งนั้นเช่นกันเรามีสามเกมในรอบเจ็ดวันเรารู้ว่าฟุตบอลอังกฤษมันหนักมากแต่พวกเราเตรียมตัวกันมาดีและสุดท้ายก็มีความสุขกับสามแต้มเพราะฉะนั้นเราจะเดินหน้าต่อไป เกี่ยวกับครึ่งหลังที่ยากลำบากกับเอเวอร์ตันเริ่มจากประตูที่เราเสียไปผมคิดว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นเลยมันเริ่มจากตรงนั้นแล้วเราก็รู้ว่าถ้าพวกเขายิงตีไข่แตกเป็นสองต่อหนึ่งพวกเขาจะบุกมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆเราเองก็ถอยไปนิดหน่อยแล้วก็พยายามเล่นสวนกลับเราก็มีโอกาสจะยิงเพิ่มในช่วงท้ายเกมแต่ก็ทำไม่ได้ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเกมที่ยาก เกี่ยวกับการยกระดับการเล่นของตัวเองในฤดูกาลนี้โค้ชเป็นคนที่ให้ความมั่นใจกับผมฤดูกาลนี้เรามีอิสระในแผงมิดฟิลด์มากขึ้นฤดูกาลที่แล้วผมเล่นแค่ตำแหน่งเบอร์หกเท่านั้นคือลึกมากๆแต่ตอนนี้ผมสามารถเติมเกมรุกได้มากขึ้นอย่างที่คุณเห็นในวันนี้ซึ่งจริงๆแล้วนั่นก็เป็นจุดแข็งของผมเหมือนกันผมดีใจกับสิ่งนั้นและก็มีความสุขกับประตูที่ทำได้ด้วยเกี่ยวกับจุดแข็งที่สุดของอาร์เนอร์ สล็อตในฐานะโค้ชเขาชัดเจนมากสิ่งที่อยู่ในใจเขาเขาก็พูดออกมาเลยและในเรื่องแท็กติกเขาก็เก่งมากเช่นกันเกี่ยวกับคำถามว่าลิเวอร์พูลยังมีเกียร์ให้เร่งได้อีกไหมในฤดูกาลนี้แน่นอนครับเรารู้ว่าเรามีกลุ่มผู้เล่นที่ดีเราก็ซื้อผู้เล่นใหม่เข้ามาซึ่งก็เป็นผู้เล่นที่ดีมากด้วยเพราะฉะนั้นเรารู้ว่ามันไม่ใช่แค่ตัวจริงสิบเอ็ดคนแต่มันคือทั้งทีมพวกเราเหมือนครอบครัวที่ผลักดันกันและกันคุณเห็นได้เลยอย่างวันนี้อูโก้ยิงได้แล้วอีซักก็ลงมาและก็ทุ่มเทเต็มที่ผมดีใจกับทีมชุดนี้จริงๆ เกี่ยวกับเป้าหมายเพิ่มจำนวนประตูและแอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ใช่ครับนั่นแหละที่ผมพูดไปฤดูกาลที่แล้วผมแทบจะยิงไม่ได้เลยเพราะงั้นแน่นอนว่าฤดูกาลนี้ผมอยากทำประตูและแอสซิสต์ให้มากขึ้นผมดีใจกับเกมในวันนี้มากเกี่ยวกับการได้พักผ่อนช่วงสุดสัปดาห์หลังชนะดาร์บี้ตอนนี้เราขึ้นจ่าฝูงลีกและมันก็เป็นความรู้สึกที่ดีเสมอเวลาชนะในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ผมมีความสุขมากเดี๋ยวก็จะพักฟื้นร่างกายแล้ววันอังคารก็ลุยกันต่อสแตนสปอร์ตฟุตบอลรายงานว่าอูโก้ เอกิติเก้พูดถึงความสำคัญของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ช่วยให้เขาสามารถปรับตัวเข้ากับสโมสรลิเวอร์พูลและเพื่อนร่วมทีมได้รวดเร็วผมคิดว่าคนที่สำคัญที่สุดเมื่อผมมาที่นี่คืออีบูโกนาเต้ครับพูดแบบตรงๆเลยนะเขาช่วยเหลือผมได้มากจริงๆเพราะเขาอยู่กับสโมสรแห่งนี้มานานกว่าสี่ปีแล้วดังนั้นเขาจึงรู้ทุกอย่างของที่นี่เขารู้จักผู้คนของที่นี่เป็นอย่างดีดังนั้นเขาจึงช่วยผมได้มากทั้งในเรื่องนอกสนามและเรื่องในสนาม เขามักที่จะช่วยผมทำนู่นนี่นั่นเสมอ คุณจะเห็นว่าเขาเป็นตัวโจ๊กสำหรับทีมนี้สำหรับห้องแต่งตัวไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ฝึก แอคซ่า Training Center เขามักที่จะสร้างเสียงหัวเราะได้เสมอ ทั้งนี้เอกิติเก้ยังเปิดเผยด้วยว่าเขารู้สึกทึ่งแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างมาก จากที่เคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่เมื่อสัมผัสจริงๆมันมากมายกว่าที่เขาเคยรู้อีกด้วย แน่นอนว่าเรารู้กันดีว่าสโมสรแห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องการได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลทั้งในและนอกสนาม แต่ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าฐานแฟนบอลลิเวอร์พูลจะใหญ่โตขนาดนี้จริงๆ และมันดีมากเลย ผมรู้สึกว่าพวกเขาชอบผมด้วยนะ พวกเขาแสดงความรักมากมายให้แก่ผมนับตั้งแต่วันแรกที่มาถึงที่นี่ และผมก็อยากจะตอบแทนพวกเขา โดยการเป็นส่วนหนึ่งที่นำความสำเร็จมาสู่สโมสรแห่งนี้ให้ได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ